สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า โรคเส้นประสาท ตอนที่2ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า รุ่งขึ้นจากวันนั้น เจ้าคุณวิจิตรต้องนอนแซวอยู่บนเตียง ร้องครวญครางเพราะปวดศีรษะจนทนไม่ไหว เส้นโลหิตที่ขมับทั้งสองขึ้นโปน ต้องใช้ถุงน้ำแข็งวางบนศีรษะตลอดวัน นิกรกลุ้มใจมาก เขามอบให้นายแพทย์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์เป็นผู้รักษา ส่วนนันทากับประภัยเป็นนางพยาบาล อาการของเจ้าคุณวิจิตรมีแต่ทรงกับทรุด นายแพทย์ดิเรกลงความเห็นว่า ท่านเป็นโรคเส้นประสาทชนิดร้ายแรง การรักษาลำบากมาก เจ้าคุณวิจิตรอาจจะกลายเป็นโรคจิตก็ได้ แต่เขาก็ได้รับรองกับนิกรว่า เขาจะพยายามรักษาจนสุดความสามารถ และกำหนดว่า อย่างน้อย2 สัปดาห์ อาการของท่านถึงจะกระเตื้องขึ้น วันนี้เป็นวันที่4 เจ้าคุณป่วยมาก นิกรกลุ้มใจแทบจะเป็นบ้า เจ้าคุณวิจิตรมีอาการแปลกประหลาด ไม่ยอมกินอาหาร เกรงว่าจะถูกยาพิษ ไม่ยอมพบหน้าใครทั้งนั้น ร้องเอตโรว่าใครต่อใครจะฆ่าท่าน บางทีก็นั่งร้องไห้ บางทีก็หัวเราะ ซึ่งทำให้นายแพทย์ดิเรกเกือบจะหมดปัญญา เย็นวันนั้น สตูดเก๋งนำพล กิมหงวน และเจ้าคุณปัจจนึก เข้ามาในบ้านการุณวงศ์ ที่หน้าตึกมีรถยนต์หลายคันจอดอยู่ แสดงว่าขณะนี้มีผู้มาเยี่ยมเจ้าคุณวิจิตรมาก พลพัชราภรณ์บังคับรถให้เลี้ยวมาตามวงกลมของขอบสนาม และหยุดห่างจากบันไดหินอ่อนเล็กน้อย ทั้ง3คนพากันก้าวลงจากรถ พลกับกิมหงวนแต่งสากล ส่วนเจ้าคุณปัจจนึกนุ่งผ้าม่วงหางกระรอก สวมเสื้อชั้นนอกคอปิด มือถือถุงกระดาษใหญ่ๆถุงหนึ่ง ในถุงนั้นมีองุ่นสดกับแอปเปิ้ล ผลไม้สำหรับเยี่ยมคนไข้ เจ้าคุณปัจจนึกเดินนำหน้าพาในลิงทั้งสองเข้าไปในห้องโถงณที่นั้นญาติมิตรของสามเกลอได้มาชุมนุมกันพร้อมหน้า ทุกคนพากันวิตกในอาการของท่าน และนั่งจับกลุ่มสนทนากันในห้องโถง นายแพทย์ดิเรกไม่ยอมให้ใครขึ้นไปเยี่ยมท่านเป็นอันขาด เจ้าคุณและคุณหญิงประสิทธิ์ เจ้าคุณนพรัตน์ ประภา ประภัย นิกร นันทา นวลละอ อยู่กันครบแซด พอเจ้าคุณปัจจนึกพากิมหงวนกับพลเข้ามาในห้อง ต่างก็ทักทายกันเสียงจอกแจ๊กจอแจ เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวถามนิกร คุณพ่อแกเป็นยังไงบ้าง ในการุณวงศ์ถอนหายใจเบาๆ เฮ้ย อย่าให้ผมบอกเลยครับ ผมกลุ้มใจเหลือเกิน เจ้าคุณปัจจนึกทำตาปริบๆหันมามองดูคุณหญิงประสิทธิ์ ไม่กระเตื้องขึ้นบ้างเลยล่ะครับคุณหญิง คุณหญิงสั่นศีรษะช้าๆ กำลังอยู่ในระหว่างอันตรายค่ะ ท่านเพ้อคลั่งตลอดวัน ความทรงจำไม่มีเหลืออยู่แล้ว จำใครไม่ได้แม้แต่คนเดียว เจ้าคุณประสิทธิ์พูดเสริมขึ้น แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังเข้าใจว่า ทุกคนในโลกนี้คอยฆ่าท่าน เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งโหยง หันมากระซิบกับกิมหงวน เอ ถ้าจะไม่เข้าทีเว้ย เสียจริตไปกระมังว่า ไม่รู้นะ กิมหงวนเอตโรลั่น มีอย่างละครับ คนดีๆหาว่าเป็นบ้า เจ้าคุณเม้มริมฝีปากแน่น เออ ดีละมึง ทีนี้มึงอย่าพูดอะไรกับข้านะ โธ่ไอ้ของปากแตก พูดจบท่านก็หันมาทางพล ขึ้นไปเยี่ยมท่านเถอะโว้ยพล นันทาพูดขึ้นเบาๆ ไม่ได้หรอกค่ะ คุณอาคะ คุณดิเรกสั่งห้ามเยี่ยม ห้ามเยี่ยม เจ้าคุณครางเบาๆ บ้า แล้วทำไงถึงจะรู้อาการล่ะ ประภัยพูดขึ้นบ้าง ถึงคุณพ่อขึ้นไปเยี่ยมท่านก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าขณะนี้ท่านจำใครไม่ได้เลย ทันใดนั้น ทุกๆคนได้ยินเสียงเจ้าคุณวิจิตรตะโกนลั่นบ้านมาจากข้างบน โอ๊ย กลัวแล้ว กลัวแล้วจ้า อย่าฆ่าฉันเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตายแล้ว โอ๊ย เสียงถอนหายใจเฮือกใหญ่ดังลั่นห้องโถง นิกรกับนันทามีกริยากระสับกระส่ายมาก ส่วนคุณหญิงประสิทธิ์ อารามเป็นห่วงพี่ชาย และหยิบพลูจีบทีเดียวตั้ง8 จีบใส่ปากเคี้ยว ภายในห้องเงียบสงัด พลเดินเข้ามาจับแขนนันทาเมียรัก นันจ้ะ เราจะต้องอยู่ที่นี่จนกว่าท่านจะหายป่วย ประเดี๋ยวนันกลับบ้านทีนะ ไปเอาเสื้อผ้าของพี่และของนันมาให้พร้อม ส่วนพ่อแดงมอบให้แม่กลิ่นก็แล้วกัน ค่ะ นันคิดไว้เหมือนกันว่า ตั้งแต่คืนนี้ไป นันจะค้างอยู่ที่นี่ นายพัชราพรหันมาทางกิมหงวน เสียเว้ย แกกับคุณนวลก็มาค้างที่นี่สัก5-6 วันเถอะนะ จะได้ช่วยกันพยาบาลท่าน กิมหงวนพยักหน้า สำหรับกันน่ะไม่ขัดข้องเลย คุณลุงท่านก็เหมือนกับเตี่ยอัว พูดจบก็เปลี่ยนสายตามาที่เจ้าคุณปัจจนึก คุณอาล่ะครับ คุณอาเป็นเพื่อนของคุณลุง คุณอาน่าจะมาอยู่ช่วยรักษาพยาบาลจนกว่าท่านจะหาย หรือค่อยยังชั่วหรือตาย เจ้าคุณปัจจนึกเหวี่ยงหลังกิมหงวนด้วยกำปั้นดังอาก ไอ้เวรนี่ล่ะ พูดอะไรไม่เป็นเรื่อง เมื่อพวกแกมีแก่ใจมาอยู่รักษาพยาบาลท่าน ข้าก็จะมาอยู่ที่นี่เหมือนกัน เราต้องช่วยกันโว้ย เพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง ก็จะเห็นใจกันในยามป่วยไข้ หรือเวลาทุกข์ร้อน เป็นอันว่า อาจะอยู่ที่นี่ตั้งแต่คืนวันนี้ เสียงหวนอมยิ้ม นั่นน่ะสิครับ กว่าคุณลุงจะหาย คุณอาก็ทุ่นค่าอาหารไปหลายมื้อ เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งเฮือกเหมือนถูกเข็มแทง แหม ฉันไม่อยากจะพูดอะไรกับแกเลยวะ ทะลึ่งชิบหาย ผมล่ะครับ เออ เจ้าคุณร้องลั่น การสนทนาหยุดชะงัก เมื่อนายแพทย์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์เดินลงบันไดมา เขานุ่งกางเกงฝรั่งสีเทา สวมเสื้อเชิ้ตสีเขียว มือถือเครื่องตรวจอวัยวะภายใน ทุกๆคนมองดูเขาด้วยความอยากรู้อาการของเจ้าคุณวิจิตร ใบหน้าที่เคร่งขรึมของดร.ดิเรกณรงค์ฤทธิ์ย่อมเป็นคำตอบในตัว เขากวาดสายตามองไปรอบๆห้อง แล้วถอนหายใจเบาๆ พูดกับทุกคน ตะกี้ได้ยินเสียงท่านร้องไหมครับ เจ้าคุณประสิทธิ์พยักหน้า ได้ยินแล้ว เป็นไงบ้าง หลานชาย นายแพทย์คอตก พอสิ้นเสียงก็เสร็จครับ ทุกคนใจหายวาบ นันทากับคุณหญิงประสิทธิ์ร้องกรีด นิกรวาบวิวเกือบเป็นลม เจ้าคุณปัจจนึกยืนตะลึง พลกระโดดเข้าจับแขนดิเรก กล่าวถามละล่ำละลัก คุณลุงตายแล้วเหรอเนี่ย นายแพทย์สะดุ้งโหยง ฮะ ใครบอกล่ะ และเขาก็ตีหน้ากระเรียกกระราด ฟังก่อนครับ ฟังทางนี้ ถ้าจะเกิดความเข้าใจผิดขึ้นแล้ว เจ้าคุณลุงยังไม่ตายครับ ทุกคนโล่งใจทันที นิกรขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เดินเข้ามาแล้วพูดเสียงเครือ ปุโธประเดี๋ยวพอเตะชักเลยไอ้นี่ พูดเอาใจคอหายหมด อ้าว ไม่ฟังกันอธิบายซะก่อนนี่นะ คืออย่างนี้ ตะกี้กันฉีดสตริกนิน คาโคลิเลต and โซเดียมกรีเซโรฟอสเฟตให้ ท่านร้องเอตโร เข้าใจว่ากันจะฆ่าท่าน แต่กันก็พยายามฉีดให้จนได้ พอสิ้นเสียงกันก็ฉีดเสร็จ เข้าใจคำพูดของกันหรือยัง คณะพักต่างถอนหายใจเฮือกใหญ่ นิกรยิ้มออกมาได้ เฮ้ย ทีหลังอย่าพูดสองงามอย่างนี้นะเว้ย กันนึกว่าคุณพ่อเสร็จซะแล้ว แหม ยังไม่หายใจเต้นเลย นายแพทย์หัวเราะ กิมหงวนเอื้อมมือเขี่ยตะโพกดิเรกแล้วกล่าวถาม เฮ้ย ยาฉีดตะวักตะบวยอะไรของแกวะ ชื่อยาวตั้ง5 วา ดิเรกล้วงกระเป๋า หยิบหลอดยาฉีดให้เสียงหวนดู นี่ไงล่ะ เป็นยาบำรุงประสาท แก้ปวดเส้นประสาท แก้เส้นประสาทอักเสบ อีกสักครู่ท่านคงนอนหลับสบาย กิมหงวนคราง เคยฉีดคนไข้ได้ผลมาแล้วอย่างนั้นเหรอ นายแพทย์สั่นศีรษะ เปล่า ได้ยินพวกหมอเขาพูดกันว่า มันแก้โรคเส้นประสาท ก็เลยซื้อลองฉีดดู เสียงหวนทำคอย่น ว้า ไอ้แกนี่มันไม่น่าจะได้ดีกรีแพทย์มาจากเมืองนอกเลยนี่ พูดจบก็ส่งหลอดยาฉีดคืนให้ เมื่อก่อนเนี่ย เตี่ยกันเคยเป็นโรคเส้นประสาท หมอเขาไม่ได้ฉีดยาอย่างนี้นี่หว่า ดร.ณรงค์ฤทธิ์ทำตาปริบๆ ฉีดยาอะไร แกจำได้ไหม กิมหงวนพยักหน้า ได้ ชื่อมันยาวพอๆกับยาของแกนั่นแหละ ราเซยุม อโลมินิอม โกโนเซฟโตโยโดซาล แมงกานิส บิวติเรส เยสออไรต์ กิโอซาน พลนิกรกับเจ้าคุณปัจจนึกยกเท้าขึ้นพร้อมๆกันราวกับนัดกันไว้ แล้วก็ยันปังไปที่หลังกิมหงวน อาเสียถลาเหมือนนกปีกหัก ชนเก้าอี้ตัวหนึ่ง ทั้งคนทั้งเก้าอี้ล้มคลืนลงกลางห้อง ด้วยกำลังแรงส่งของเท้าทั้งสาม ทุกๆคนนอกจากกิมหงวนพากันหัวเราะลั่น นวลละออว่าเสียงอหาย <laughs> ดี ดี สมน้ำหน้า หมั่นไส้นัก นวลละออพูดพลางหัวเราะพลาง อาเสียหน้านิ้วคิ้วขมวดแทบจะลุกไม่ไหว ดิเรกต้องช่วยประคองกิมหงวนให้ลุกขึ้นด้วยความลำบากยากเย็น แล้วกิมหงวนก็ร้องไห้ <laughs> ใครถีบเราแช่งไอ้ชิบหาย ถึง 3-4 ตีนโอ้ยโอ้ย เจ้าคุณปัจจนึกย่อตัวลงต่ำแล้วกระโดดตัวลอย ไอเสียข้าด้วยนะโว้ย เสียงหวนยกมือเช็ดน้ำตา สำหรับคุณอาให้ฟรี แต่ถ้าคนอื่นใครถีบเราขอให้คอหอยพอก พลหัวเราะกาก <laughs> อีเวนเอ้ย ใจสอบเป็นปลาซิว ล้อเล่นนิดหน่อยเท่านั้นก็ร้องไห้ กิมหงวนตวาดแหว มึงเล่นจริงๆนี่หว่า นายพัชราพรยิ้มแป้น ก็กระหยอกฉันเจ็บอย่างนี้บ้างสิฉันไปว่าอะไรแล้ว อาเสียขบกรามแน่น มองดูพลด้วยสายตาทะมึงทึง แล้วก็ยกเท้าขวาเตะพลเต็มแรงเกิด คุณหญิงประสิทธิ์ร้องไว้ พลระวังอยู่แล้ว เขายกแขนขึ้นปิดทันที ก่อนที่แข้งกิมหงวนจะสัมผัสซี่โครงเขา ดังนั้น หลังเท้าของอาเซียจึงพบกับข้อศอกของนายพัชราพรอย่างถนัดใจ เสียงหวนร้องสุดเสียง รีบทรุดตัวลงนั่งเอามือกุมเท้า โอ๊ย อุ้ยไอ้มึง โอ๊ยตีนกูหักแล้ว ไม่ยอม เฮ้ยมึงไอ้บ้า ทุกๆคนหัวเราะอย่างขบขัน กิมหงวนเจ็บจริงๆ พลกับนิกรเดินเข้ามาช่วยกันฉุดอาเซียให้ลุกขึ้น ก็ไม่ควรนี่นะ พลพูดยิ้มยิ้ม เตะคนอย่างกันน่ะมันง่ายอยู่เมื่อไหร่ อดทนหน่อยนะ อะไร ใจสอบเป็นเด็กอมมือไปได้ กิมหงวนเดินกระโผลกกระเพลกแล้วสลัดขาเร่าๆนึกอยากจะเตะพลอีกครั้งหนึ่งแต่กลัวจะถูกศอกอีกเลยไม่กล้า เจ้าคุณปัจจนึกพูดกับนายแพทย์ดิเรกอย่างเป็นงานเป็นการ
พาพ่อขึ้นไปเยี่ยมเจ้าคุณสักครู่เถอะวะดิเรก
นายแพทย์จุปาก
อย่าเพิ่งเยี่ยมเวลานี้เลยครับ ผมอยากจะให้ท่านนอนหลับพักผ่อน หรือไม่ก็อยู่เงียบๆตามลำพัง ถ้าท่านเห็นหน้าคุณพ่อเข้า อาการของท่านอาจจะกำเริบอีก
เจ้าคุณนพรัตน์พูดเสริมขึ้น
อย่าขึ้นไปเลยครับเจ้าคุณ ตะกี้เนี่ยผมกับเจ้าคุณประสิทธิ์และคุณหญิงขึ้นไปเยี่ยมท่านแล้ว ท่านด่าเอตโร จำไม่ได้ว่าเราเป็นใคร ยายนันทานวลละออถูกขว้างด้วยแจกันหวุดหวิดหัวแตก เจ้ากรพาหนูพากับประภัยขึ้นไปบ้าง ถูกขว้างด้วยกระโถนและรองเท้า เจ้าคุณไม่เชื่อผมขืนขึ้นไปก็จะเจ็บตัวเปล่าๆ
เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มแห้งๆ
เอาเถอะครับ สำหรับผมเอง ไม่เป็นไรหรอก
พูดจบท่านก็หันมาพูดกับพลนิกรกิมหงวน
เฮ้ย ขึ้นไปข้างบนกันโว้ย
ดิเรกยืนขวางบันไดไว้
แล้วกันเป็นดื้อมากๆบอกว่าเยี่ยมไม่ได้ก็เชื่อบ้างสิครับ โตเป็นควายแล้วยังทำดื้อเหมือนเด็กๆเฮ้ย
เจ้าคุณปัจจนึกทำปากแบะในตาถลน
ไอ้ด็อก เอ็งว่าใครวะ
ดิเรกยิ้ม
ว่าคุณพ่อนั่นแหละครับ
เจ้าคุณขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน
แกว่าข้าเป็นควาย ไอ้เปรต
แล้วท่านก็หันมาทางเจ้าคุณนพรัตน์
เจ้าคุณได้ยินไหม ลูกชายคุณมันว่าผมเป็นควาย
เจ้าคุณนพรัตน์หัวเราะ
<laughs> เจ้าคุณไม่ได้เป็นควายสักหน่อย ผมไม่เห็นว่าจะน่าเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย ถูกแล้ว
เจ้าคุณปัจจนึกตะโกนลั่น
แต่มันดูถูกผมนี่นะ ช้าช้า ลูกเขยวิทยาศาสตร์ อีกหน่อยมันคงจะถึงกับเตะปากพ่อตาเล่นอย่างฟุตบอลหรอก
นายแพทย์หนุ่มอมยิ้ม กระพุ่มมือไหว้ท่านทันที
เป็นเสียใจครับ ที่คุณพ่อเข้าใจผิด
เจ้าคุณปัจจนึกหน้าแดงก่ำเพราะความโกรธ
เข้าใจผิดยังไงวะ
เฮ้ย อาเสียร้องลั่น
เขาบอกว่าเข้าใจผิดเข้าใจผิดแล้วยังจะย้อนถามอีกว่าเข้าใจผิดยังไง เฮ้ย
เจ้าคุณหันขวับมาทางกิมหงวน
ทะลึ่ง มึงไม่ต้องพูด
แหม เสียงหวนพูดยานคาง
บอกดีๆยังหาว่าทะลึ่งอีก
ดิเรกเอื้อมมือเขี่ยตะโพกพ่อตาแล้วพูดยิ้มยิ้ม
ฟังผมก่อนครับคุณพ่อ ไม่ฟังแกดูถูกฉันมาก
พุทโธ
ผมไม่เลวทรามถึงอย่างนั้นหรอกครับคุณพ่อ คำว่าควายน่ะเป็นภาษาละตินนะครับไม่ใช่ภาษาไทย
เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งโหยง
เขาแปลว่าอะไรวะ แปลว่าพระยาครับ
เจ้าคุณพยักหน้าหงึกหงึก
พอไม่ต้องอธิบายอะไรอีก ฉันจำได้ว่า ไอ้หงวนมันเคยว่าฉันเป็นควายครั้งหนึ่งแล้ว บอกว่าเป็นภาษาโปแลนด์ แปลว่าขุนนางผู้ใหญ่ ทีนี้ฉันจะพูดภาษาซูลูกับพวกแกบ้างแหละ ยังไงไอ้เปรตสบายดีหรือ
ดิเรกทำคอย่น เจ้าคุณประสิทธิ์กับคุณหญิงและเจ้าคุณนพรัตน์ ต่างหัวเราะชอบใจไปตามๆกัน คุณหญิงประสิทธิ์เดินเข้ามาจับแขนดิเรกแล้วกล่าวถาม
พ่อดิเรก ควายน่ะเป็นภาษาอะไรตีนนะหลานชาย
นายแพทย์หลับตาปี
ลาตินครับ เออนั่นแหละหลาน แปลว่าเจ้าคุณอย่างนั้นหรือ ครับถูกแล้ว
คุณหญิงหัวเราะชอบอกชอบใจ หันมาทางเจ้าคุณประสิทธิ์
เจ้าคุณคะ ตาเนี้ยฉันจะเรียกเจ้าคุณว่าควายบ้างล่ะ เก๋ดีเหมือนกันนะคะ
เจ้าคุณประสิทธิ์กลืนน้ำลายเอือก
อย่าเลยคุณหญิง ถ้าเรียกฉันเป็นควาย คุณหญิงก็ต้องเป็นเมียควายเท่านั้นแหละ ก็อย่างนั้นน่ะสิคะ
คุณหญิงพูดหน้าตาเฉย สี่หนุ่มสี่นางหัวเราะลั่น คุณหญิงประสิทธิ์ทำหน้าตื่นตื่นชอบกล พลพูดกับคุณแม่ของเขา
คุณแม่ครับ อย่าพยายามเรียกคุณพ่ออย่างนั้นเลยครับ
ทำไมล่ะลูก หรือเจ้ากลัวใครๆเขาว่าเจ้าเป็นลูกควาย
ว่า
พลร้องลั่นหันมาแยกเขี้ยวกับดิเรก
อีเวนนี่มีศัพท์แปลกๆระวังให้ดีเหอะ
ดิเรกอมยิ้ม เจ้าคุณปัจจนึกผลักดิเรกเซออกไปจากบันได หันมาพยักหน้าเรียกนายลิงทั้งสามให้ตามท่านขึ้นไปข้างบน นายแพทย์ร้องห้ามเสียงหลง
คุณพ่ออย่าขึ้นไปครับแล้วกัน เชื่อผมบ้างสิครับ
เจ้าคุณหันมาค้อน
มาสิขึ้นมาห้ามสิ พ่อจะถีบให้ตกกระไดเชียว
พูดจบก็พาสามเกลอขึ้นบันไดไป นายแพทย์หนุ่มขมวดคิ้วย่น ถ้าเจ้าคุณปัจจนึกพลนิกรกิมหงวนเข้าไปเยี่ยมเจ้าคุณวิจิตร ก็จะทำให้อาการของคนไข้ทรุดลง ดิเรกชักฉิวที่ห้ามไม่ฟัง ก่อนที่ทั้งสี่จะขึ้นไปถึงชั้นบน ปฏิภาณอันเฉียบแหลมก็บังเกิดขึ้นในสมองของนายแพทย์หนุ่ม เขาป้องปากตะโกนลั่น
หัวล้านโว้ย หัวล้านเหม็นเขียว ทุ่งหมาหลงดงช้างข้ามเป๊กพ่อ
เจ้าคุณปัจจนึกหยุดชะงัก ปวดร้าวไปทั่วหัวใจ แล้วท่านก็วิ่งโครมครามลงมาข้างล่าง ทำให้พลนิกรกิมหงวนต้องตามลงมา เจ้าคุณประสิทธิ์คว้าศีรษะนายแพทย์ดิเรกไว้ได้ หันมาพยักหน้ากับเจ้าคุณปัจจนึก
เร็วเจ้าคุณเตะมันคนละที
เจ้าคุณประสิทธิ์พูดอย่างเคือง
แหม ดันตะโกนสลั่นบ้าน มา มาผมจับไว้แล้ว
เจ้าคุณปัจจนึกเดินย่างสามขุมเข้ามาหาลูกเขยหัวนอกของท่าน
ไอ้ด็อก ทำไมแกถึงล้อค่ะ ไม่เคยทะลึ่งขนาด4 ดาวเหมือนอย่างวันนี้เลยนี่เว้ย
ดิเรกยิ้มแย่
ผมหวังดีต่อคนไข้ของผมนี่ครับ ถ้าผมไม่ร้องตะโกนอย่างนั้น คุณพ่อก็คงไม่ย้อนกลับลงมาอีก
เจ้าคุณนพรัตน์ยืนหัวเราะฮือๆอยู่ข้างๆ
เตะเลยเจ้าคุณ มีอย่างที่ไหนว่าพ่อตาหัวล้าน ทั้งๆที่มันรู้ดีอยู่แล้วว่าเจ้าคุณหัวล้าน และตามธรรมดาของคนหัวล้าน ย่อมไม่ชอบให้ใครพูดว่าหัวล้าน
เจ้าคุณทั้งสองชักไม่พอใจเจ้าคุณนพรัตน์ เจ้าคุณปัจจนึกลากแขนดิเรกออกมายืนกลางห้อง แล้วก็เหวี่ยงลูกแปรถูกก้นนายณรงค์ฤทธิ์ดังภาพ ในเวลาไล่ๆกัน เจ้าคุณประสิทธิ์ก็เตะดิเรกภาพเข้าให้บ้าง แต่แล้วก็รีบวิ่งเข้ามาอยู่ข้างหลังพล ยืนทำหน้าทำตาบ้องแบ้วเกรงว่าดิเรกจะสู้ท่าน เสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงดังขึ้นอีก ดิเรกตีหน้ากระเรียกกระราดยกมือคลำก้นป้อยป้อย เสียงหวนพูดขึ้นดังๆ
สมน้ำหน้า ดีไหมล่ะ ถูกคนหัวล้านเตะเขาให้แล้วล่ะสิ บอกไม่เชื่อนี่นา รู้อยู่เต็มอกว่าท่านหัวล้านยังเสือกตะโกนออกมาดังๆว่าหัวล้านเหม็นเขียว กันเองถึงจะรู้สึกรำคาญจมูกยังไงกันยังไม่ปริปากพูดเลย
เจ้าคุณปัจจนึกในตาโตเท่าไข่ห่าน ยกมือชี้หน้ากิมหงวน
ไอ้หงวน มึงตายเลย
แล้วท่านก็ไล่กวดกิมหงวนวิ่งโครมครามขึ้นบันไดไปชั้นบน พลนิกรเดินยิ้มกริ่มตามขึ้นไป คณะพักต่างสั่นศีรษะในความหมื่นของกิมหงวนไปตามกัน เจ้าคุณปัจจนึกไม่ยอมฟังเสียง ปรีเข้ามายกมือเขกกบาลกิมหงวนเต็มแรง แล้วก็ล็อกคออุดปากอาเสียไว้ เพราะรู้ดีว่า เมื่อกิมหงวนถูกท่านเตะหรือเขกศีรษะ เขามักจะแหกปากตะโกนลั่นบ้านเสมอ
อย่าร้องนะ จำไว้มึง ทีหลังอย่าล้อข้าอีก
พูดจบท่านก็ปล่อยมือที่อุดปากเสียงวนออก อาเสียทำตาปริบๆยกมือลูบศีรษะ พอรู้สึกว่ามันโนขึ้นมาก็ตะโกนสุดเสียง
โอ๊ยอุ๊ย
เจ้าคุณหลับตาปี โบกไม้โบกมือกระซิบกระซาบ
อย่าเอ็ดไป ก็มันเจ็บนี่ครับ โอ๊ย
เจ้าคุณหันมาทางพลกับนิกร ซึ่งยืนอยู่ข้างๆ
ไปไอ้หงวนทีทวพล
นายพัชราพรสั่นศีรษะ
ไม่ได้หรอกครับ ประเดี๋ยวมันเตะผมคอหลุดขามันยาวกว่าผมมากนัก
นิกรยกนิ้วชี้มือขวาแตะริมฝีปากแล้วร้องซีด
อย่าเอ็ดไปครับเดี๋ยวคุณพ่อตื่น
เงียบกริบ เจ้าคุณปัจจนึกกับสามสหายพากันย่องเข้าไปในห้องด้วยความระมัดระวังไม่ให้เกิดมีเสียงดัง ทั้งสี่คนหยุดยืนอยู่หน้าเตียงเจ้าคุณวิจิตรบรรณาการ ประมุขของบ้านการุณวงศ์นอนหลับตาพริ้มอยู่บนที่นอนอันอ่อนนุ่ม ท่านสวมกิโมโนสีน้ำตาลแก่ มีผ้านวมคลุมตอนเท้า ที่ศีรษะมีถุงยางใส่น้ำแข็งวางอยู่ ใบหน้าของเจ้าคุณวิจิตรร่วงโรยตามธรรมดาของคนเจ็บ ริมฝีปากแห้งผาก ขณะนี้ ท่านกำลังนอนครึ่งหลับครึ่งตื่น อาการปวดศีรษะบรรเทาลงไปมาก อำนาจยาฉีดชื่อยาวเฟื้อย ช่วยให้ท่านมีสติสัมปชัญญะบ้างเล็กน้อย ต่างยืนนิ่งมองดูท่านด้วยความวิตก อาเสียเกิดคันจมูกขึ้นมาก็ทำจมูกฟุดฟิต เจ้าคุณปัจจนึกรีบกระซิบบอก
เฮ้ยอย่าจาม
กิมหงวนทำหน้าชอบกล
ทน ไม่ไหวครับ
แล้วเขาก็จามลั่นห้อง
ใช่
คนไข้สะดุ้งเฮือก รวดพราดลุกขึ้นนั่ง กริยาเช่นนี้ทำให้คนมาเยี่ยมตกใจ พากันวิ่งโครมครามออกไปจากห้อง เจ้าคุณวิจิตรไม่ทราบว่าใครเป็นใคร เข้าใจว่าทั้งสี่คนจะมาฆ่าท่าน เลยร้องเอตโรเสียงลั่นตึก โอ้ยกลัวแล้วจ้า โอ้ยอย่าฆ่าฉันเลย จะต้องการอะไรฉันให้ทั้งนั้น สี่คนค่อยๆแง้มหน้าต่างนอกห้องมองดู กิมหงวนเขี่ยเอวนิกรเบาๆ เฮ้ย โอกาสของแกแล้วเว้ย เข้าไปขู่เอาเงินท่านสัก1,000 บาทเถอะวะก่อน จะได้เที่ยวกันให้เปรม พลยืนอยู่ข้างหลังกิมหงวน ยกเท้าเตะอาเซียพลักเข้าให้ ไอ้เวนไม่ใช่เวลาพูดเล่นเว้ย โธ่ประเดี๋ยวพอจับโยนลงไปข้างล่าง คอหักไตหาเลย เจ้าคุณปัจจนึกจุปาก อย่าเอตโรไปนะ ไป เข้าไปหาท่านเถอะวะ แต่ระวังอย่าแสดงกริยาให้ท่านตกอกตกใจได้ นิกรพยักหน้า ไปสิครับ แต่ทางที่ดี คุณพ่อควรจะเข้าไปก่อน เข้าไปทีเดียวสี่คนท่านจะตกใจ เออ จริงสินะ อ้าว อย่างนั้นพวกแกยืนอยู่นี่แหละ ข้าไปเอง เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ